สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในวันนี้ช่องของเราก็มีข่าวต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ได้กล่าวระหว่างการแถลงข่าว ร่วมกับนายกรัฐมนตรีแองเจลา เมเคิลของเยอรมนี เมื่อวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ว่าเมื่อกลุ่มตาลิบันได้ควบคุมประเทศอัฟกานิสถาน โลกต้องให้ความสำคัญกับการป้องกันการล่มสลายของรัฐ และการก่อการร้ายข้ามพรมแดน โดยโลกต้องยอมรับความเป็นจริงของสถานการณ์ในอัฟกานิสถาน และจะต้องร่วมมือกัน โดยเขาเรียกร้องให้โลกหันกลับมาพยายามป้องกันไม่ให้ผู้ก่อการร้าย แทรกซึมประเทศเพื่อนบ้านของอัฟกานิสถาน ด้วยการกลมกลืนเข้าไปเป็นผู้ลี้ภัย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวว่า เขาเห็นว่ากลุ่มตาลิบันได้ประกาศยุติการปฏิบัติการรบ เริ่มฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยของประชาชน และสัญญาว่าจะรับประกันความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่น และภารกิจทางการทูตต่างประเทศ เขากล่าวว่าเขาหวังว่าทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นจริง นายกรัฐมนตรีแองเจลา เมเคิลบอกกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินว่า รัสเซียจำเป็นที่จะต้องให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในอัฟกานิสถาน สำหรับสถานการณ์ในประเทศอัฟกานิสถานนั้น ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ตัดสินใจถอนทหารออกจากประเทศเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 โดยกลุ่มติดอาวุธกลุ่มตาลิบัน ได้บุกเข้าสู่กรุงคาบู เมืองหลวงของประเทศอัฟกานิสถาน และประกาศว่าพวกเขาสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ทั้งประเทศ รวมถึงเมืองใหญ่ๆ และจุดตรวจชายแดนทั้งหมด ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่ประธานาธิบดีอัชราฟ กานีของอัฟกานิสถาน ได้เดินทางออกนอกประเทศ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ